สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือว่าผมจะประกาศข่าวเรื่องเกี่ยวกับการย้าย channel นะครับ เพราะว่า channel เนี้ย มันโดนลิขสิทธิ์เนี่ยผมเปิดให้ดู ว่า หรือว่า ไหนอ่ะ นี่มาดูเลยมาดู มันเจอลิขสิทธิ์นะ ตรงนี้ดิ เนี่ย เจอลิขสิทธิ์ เจอลิขสิทธิ์ก็เลย ต้องย้าย channel หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ก็คือ channel อีคุงแอดเวนเจอร์นะครับ ก็เป็นอีคุงไทยนี่ครับโอเคครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปของผมต่อนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ